ไปเล่นเลยน้องเดี๋ยวพี่ยืนรอ กากเอ้ยกระจอกชิบหาย
มีใครพูดโคตรชิวป่ะ
กูว่าชิวไม่ไว้กูว่าชิวนะ
มีใครพูดโคตรชิวป่ะ มีใครพูดโคตรชิวป่ะ
ไม่ชิวอ่ะ
โอ้ยโคตรชิลเลย
ตาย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 
ชิลจัด
ไม่เอางี้ถามแค่นี้ต่อเปล่าถามแค่นี้ต่อไหมต่อไหมมั่นใจคุยอะไรมั่นใจคุยอะไรเปิดคนน้อยมั่นใจคุยอะไรควายคนก็น้อยกว่าไอ้ควายมั่นใจเฮียอะไรไอ้ขยะไอ้เฮีย
ทักมาได้ไงเฮียจาก500,000เหลือ 2,000 ทำมาเป็นตัดกูหาพ่อถามจริง
ดึงศพมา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 จากมือมา พูดคุยอะไรพูดคุยอะไรสัตว์มึงก็ตัวกากเลยควายเฮีย
กูไม่เคยจะสนกับชื่อที่พวกมึงนะ
กระจอกไอ้ควายเฮียกระจอก
แม่มึงถึง switching lane ไม่ต้องโชว์ลูกก้าวมอง
ไอ้สัตว์มั่นใจดิไอ้สัตว์มั่นใจดิกูดับมั่นมึงไงขยะ
ส่วนกลัวมูมันอาลีอยากจะรู้บารุดอนนี่มันมาเฟียมาเฟียใช่ไหมแลมแล้วมันขึ้นกูให้เลยที่หนึ่งอุดรธานีกูคงไม่รักกันคำขอโทษเข้ามาเลยที่ตีนพวกกูมานี่ตื่นขึ้นมาตอนเช้ากูยังหัวคุยเหมือนเดิมต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้
มั่นใจไหมขยะมั่นใจไหมมั่นใจ เงียบเงียบเงียบไม่ไม่เลยไม่เลย
มุดอยู่ในบ้านนั่งแล้วไปเรื่อยมีหลายภาษาแต่มึงเลือกพูดไปเรื่อยมากระทมกูจะเล่นแม่งให้เลื้อยได้ยินเวลากูจะบีบแม่งให้เฉยเจอตัวจริงมันอยู่วิ่งหนีเย็ดแม่ของให้สดอยู่ที่ปากพูดตบไม่ให้เลือดกบปากเด็กเฮียกูจะเล่นมึงให้ซิปอยู่ในปากลูดถ้าไปขอพี่วานสัมภาษณ์ยังขอตังค์อีกตั้ง 4,000 เก็บตังค์ได้ 500,000 โทรหาพวกกูตอนเหลือตังค์ 4,000 โลเช่มันแล่นโซแลมมันขึ้นมึงคงจะคิดว่าดีมั้ง
ดึงศพมาอย่าโหเล่น ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
ตัวเพื่อนมึงเฟี้ยวมากตากับยายมึงรอแต่ข้าวอยู่หลังทีวีมึงเฟี้ยวมาก อยากจะเป็นคุณแผนมึงคิดว่าเฟี้ยวมากขอร้องเธอให้พวกมึงเป็นตัวเองไอสัตว์อย่าเบี้ยวมากมึงก็แค่ลูกคุณหนูที่อยากพิสูจน์บางอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตหายจาก map ไปตั้ง30 วันเข้าสถานบำบัดพวกมึงยังไม่เข็ดเงินพวกกูน่ะมันซ้อนชั้นต่อให้นับทั้งวันมันก็ยังไม่เสร็จดิสกูมากูคิดว่าจะล้ำกูขี้เกียจฟังเพราะมันยังไม่เด็ดตื่นขึ้นมาตอนเช้ากูยังหัวควยเหมือนเดิมต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้กูหัวควยเหมือนเดิมกูไม่ใช่ลิวเบบี้แต่ว่าตาเนี้ยแม่งคือไม้เธอฝากไปบอกให้เด็กมีปัญหาให้หลบเพราะพวกกูจะเดินมุดอยู่ในบ้านนั่งแล้วไปเรื่อยมีหลายภาษาแต่มึงเลือกพูดไปเรื่อยมากระทมกูจะเล่นแม่งให้เลื้อยได้ยินเวลากูจะบีบแม่งให้เฉยเจอตัวจริงมันอยู่วิ่งหนีเย็ดแม่ขอให้สดอยู่ที่ปากพูดตบไม่ให้เลือดกบปากเด็กเฮียกูจะเล่นมึงให้ซิปอยู่ในปากลูด Yeah, gang shit no lame shit man. Young lame little bitch.